ฮะ
เดี๋ยวนะ ปุ่มโทรมา
ฮะมีหยังกันน่ะ ฮะ
ฮะ
มีหยังคือหยัง
น้องน้อยเพิ่นให้นะ น้องน้อยเพิ่นให้ น้อยไปผู้เด้อน้อยไปผู้เด้อเพื่อนน้องโรงพยาบาลเด้อ
มมมีหยัง
เพื่อนน้องโรงพยาบาลเด้อฝากไปเด้อน้องเพิ่นให้
โอ้ โอ้ เฮ้ยได้ ตาย
เพราะว่าไผก็ย้านว่า เพราะว่าค่าสายไฟนี่เพิ่นบ่ได้ไล่เอาเดะแบบเขาเว้าในบ้านนี่นะ
มันเอ่อถ้าสมมุติว่า รัฐเพิ่นยังมาเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นก็เฮ็ดได้แม่นบ่สามารถเฮ็ดได้ฮะ
ได้ แม่น
มันก็ตายแล้วบัดนี้พี่น้อง น้ำล้างรถข่อยน่ะบ่บุญ
น้ำค่อยได้แต่ค่อยอมได้กินบ่
ข่อยซื้อมาเป็นแพ็ครถเชื่อข่อยนี่น้ำ ซื้อมาเพื่อชุมเจ้าอะไรก็ฮู้มื้อเห็นมื้อวานนี่หากันดึกกระทึกอยู่
เด้ข้อยซื้อมาให้น้องต้าสี่แพ็ค
หัวหลังหลังกระบะกระบะ
เวลาบ่มีกินก็ไปกินนำเราได้
น้ำทิพย์
ฮ้อน
เออกินแล้วน้ำต้มน่ะดีแล้ว
มันจังอ่าขาพยาธิพะเยา
ดึงมาเพื่อข่อยนี่ จะขวดหนึ่ง
ก็บอกอยู่ซื้อกระติกน้ำแข็ง
มาตั้งไว้นี่เลยเนาะ อ่า
ซื้อกระติกเลยเหรอซื้อกล่องโฟมก็ได้ดอก ทำผิดบ่เฮ้ย
มา
น้ำทิพย์ได้นี่
เบิ่งข้อยสิกินเบิดแพ็คนี่
ใจเด้อบอลีเด้อ
ขอบใจเด้อบ่เป็นหยัง
ขอบใจบอลีเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเห็นทีมงานเปิดรถบริเปิดแล้วพอดีบ่มีน้ำกินวานนี่ก็ได้
อันซ่องมึงยังบ่ได้ไปซ่องมึงหยังเลยเดี๋ยวนี้
เป่าแตกบ่
สบายดี
แตกแตกแม่นดีเปล่า
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนก็มาตบดิ
อ่ามาเจอ มาคบมางานกันอยู่เพื่อน
น้องตะ
น้องต้าคือเก่า พี่น้องยัง
เฮ็ดอยู่นำบ่ได้งาน
เอ่อ
เดือนหน้าพุ่นงานน่ะ
เออเพราะว่ายังพี่น้องก็ยังรุ่นทีมงานเราก็ยัง เอ่อ รุ่นไปน้ำอยู่พี่น้องไอ้สิได้ที่ดินที่ดอน ตอนหญ้าแปลงใดแนวใดแน่เนาะ จักสิว่าแนวใดแบบใดอันนี้
เป็นจั่งใดเจ้าเข้าไปเบิ่งนั่นน่ะ อันที่เจ้าโทรหาข่อยน่ะเป็นจั่งใดข่อยบ่ได้ไปเลยแหละ
ไผ
แม่น้องกันไสน่ะ
แม่น้องน้ำหวานเหรอวะ แม่น้องน้ำใส โอ้ยเราคลอดลูกเนาะบุญเนาะ แตกจ้า
เลือด
มา
เลือด
มาสิไปหาเอาอีกอยู่นี่ ลืมผู้ใหญ่โทรมาเมื่อกี้ไปแจ้งลาวอยู่
ตีบาปเราอยู่ในพัดลมพัดเล่มกับบูมีได้
แม่นบ่
ไปอันช่วยโปรโมตเราอีกบ่
อ๋อ แม่น ข้อยถ่ายแล้วแต่ข้อยยังไม่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่
เดี๋ยวข้อยก็สิเข้าบ้านบ่ค่ำเดี๋ยวสิเข้าไปหาเลาอยู่
ไปช่วยแล้วนี่
เข้าไปเข้าไป
ต้มขนมไปฝากแล้วนี่
ได้ข้อยก็ ข้อยก็ฟ้าวเมือหาเมียกันเดะนี่
เมียเจ้าก็บ่สบายบ่
บ่สบายหนักอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เอ้าคือบ่พาไปหาหมอบ่บุญ
ไปแล้วเช้านี่
เออ
เบิดไป ล้านเจ็ด <laughs> ล้านเจ็ด
เบิดล้านเจ็ด ค่าอ้อยไป
เว้ย
กระเป๋าเงิน
เกลี้ยงเติด
อีโง่คือหยังนี่คันไปหาหมอเท่าใดเลย
อ่าเรื่องเจ็บเรื่องเป็นมัน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติพี่น้องเนาะ
ก็บ่เป็นหยังมันไปแล้วก็
ใช่นี่แล้วฮอดมือหมอเลย
มันดีแล้วแม่นมันดีแล้วก็ใครใคร
อากาศมันร้อน อากาศร้อนแรง
อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็หนึ่งมานี่เครียดเอาลูกข้อยเบิ่งนี่
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
บ่บ่
แม่นดีหลาย
เมื่อย เมื่อคืนนี่
โอ้ร้อนแหละโตเกียว
อือ
ข้อย
ลูก
ข้อยเอาเอาเอาแทนเมื่อคืนนี่ขึ้นไปนอนเตียงนะเมียลงมานอนหม้องข้อย ป๊าขาเดียวเอขาเดียวเอ
บ่อยู่ได้
จนบ่ได้นอนข้อยก็ได้
เพิ่นติดแม่แล้วคือของข้อยก็
ติดแม่
พอดำพอดีก็ข้อยก้มนอนก็บ่นอนได้
บ่นอนนะ
ต้องแม่มานั่งเฝ้าแล้วจึงนอน
แม่น
เพิ่นเห็นน่ะเนาะ
เพิ่นลึงกับแม่เพิ่นนั่นแหละอยู่กันตลอดเลย
ของข้อยบัด ไผก็ไล่ตอนนี้
เอ้ายังบ่ทันรู้
บ่ทันจักหยังเด้ยังบ่ทันเห็น
คือเห็นเลยลูก
บ่เห็นแบบนั้น
เดี๋ยวแม่นเบิ่งเนาะ ยันเก่งจับลูกข้อยน่ะ
หลายคนก็ว่าว่าคือเห็นแต่ว่ายังบ่เห็น
แม่นบ่
ยัง
แม่น
ต้องสามขึ้นไปเนาะ
สามสองเดือนแก่ๆบ่ลูกข้อยน่ะเห็นน่ะ
ฮะ
ลูกๆคนมองเห็นน่ะจักเดือนก็
สองถึงสามนี่แหละ
ผู้สองผู้สามแล้วแต่ผู้งานผู้ผู้รอ
แล้วแต่ผู้งาน ผู้ดอ
แม่น
อ่า
แต่ลูก คือข้อยคือเห็นจ้ำเอ๊ะตั้งเบิ่ง
อืม
โอ้เรามันรอว่า
เนาะต้องใส่แว่นขาวคักอีหลีนี่ผู้ใหญ่ไป
เราก็เท่ เราก็เท่คือกันเด้
โย
โอ้เราก็จะผิดเนาะ
สรุปแล้วนี่ เป็นได้ไดน้องน้องดินน้องต้าเฮานี่บ่บุญเห็นแล้วบ่ที่ดินข่อยว่านี่
ยังไหนนี่นี่ข้อยว่าสิให้เลาพาไปอยู่
สิให้เราพาไปโอเค
อ่า ข้อยก็อยาก
จะคือบ่ให้ข่อยพาไปกินนี่
เอ้าข้อยลืม
มันบ่ปานใดเนาะบ่
จะเอาเจ้าของที่ไปเบิ่ง
แม่น
แม่น
ว่าเพิ่นมักบ่ ข่อยว่าบ่เหลือแล้วเราบ่มัก
บ่ข้อยอยากให้ไป
ให้เราโอ้ลมกับ
อ่าให้โอ้ลมกับอ้ายเลาก่อน
อ้ายเรา
ว่าโอเคบ่
โอเคบ่รายละเอียดหั้นนะว่าง่าย
แต่ว่าแม่ปุ้งอย่าพาเพิ่นไปหลายเด้อ
บ่เอาแต่ผัวเลานั่นแหละ
อืม บ่แม่นหยังดอกมัน อันตรายเดะ
เมื่อย
ใกล้แล้วเดะนี่อืม
อันตราย
บ่
เมื่อย
ข้อยก็ย้านแตกที่รถข้อยอยู่
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตามพี่น้องเพิ่นเว้าน่ะถ้าย่างแล้วนี่ดีเด้เพิ่นว่าออกง่าย
เออ มันดีอยู่ตั้งเทื่อย่างไปเตะคะน้าล้มเด้
แตก
บ่
บ่เห็นบ่นำข่าวเขาเจ้าน่ะ
แม่น
ตีแล้วลูกแตกน่ะผัวตี
เอามีอยู่บ่
อ้าวบ่มีในล่าสุดแชร์กันอยู่ในเพจฉะนั้นอยู่
อา
ชั่วอีได้ผัวกันเนาะ
ผัวตีแล้วลูกแตกตายคาท้องเลยลูกอะ ตี
ต้องผัว
ท้องจักเดือนน่ะ
จักข้อยก็บ่ได้อ่านรายละเอียดข้อยเห็นภาพแล้วโอ้ย เลือด
แล้ว
สยอง
แตกอยู่
บัดนี้ผัวน่ะเฮ็ดอยู่ไสบัด
ขวัญเนาะ
บ่อยู่แหล้วข้อยเบิ่งคันคันอยู่ก็ถูกจับแหล้วเนาะ
หนีเฉย
หนีเนาะ
อืมคันบ่บ่ถูกจับก็ญาติพี่น้องอยู่หั้นย้านเอาตาย
ไป ตาย โดนกระทืบ
อือ
ข้อยเบิ่ง
ข้อยแหล้วผู้หนึ่ง
เออ <laughs> คือสมมุติว่าป้าจอยท้องเนาะ
อา
เอ้ยเดี๋ยวเจ้ากระทืบ
อืม
เจ้ากระทืบป้าจอย
อืม
ญาติพี่น้องทางป้าจอยพู้นแหละสิมานำเจ้า
อา
แม่น
โอ้ยแต่ข้อยเฮ็ดบ่ได้นะ
<laughs>
บ่ได้
เออมันก็มีไปเฮ็ดได้แล้วเนาะ
ได้ เป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดให้เห็นอยู่เด้
บ่บ่เราว่า
คนใจอำมหิตนั่นน่ะ
เราว่าเราเลย
บ่ได้นะข้อยบ่เคยตีเมียจักเทื่อเลยแต่จะอยู่นำกัน
ให้กันอยู่
ให้อยู่กะ
ไปไปก่อนเด้อ
มีแต่เยอะแยะ
พอดีทางนี้โทรมาด่วนอยู่
คืออย่างนี้
ฮะ
อืม
ยังน่ะน้องโม
สบายดีเด้อ
น้องโมมายังน่ะ
เอา เดี๋ยวเลย
ฮะ
ปุ่มโทรมา
ฮะมียังน่ะ ฮะ
ฮะ
ยังคือยัง
ที่น้องน้อยเพิ่นให้นะ น้องน้อยเพิ่นให้ น้อยไปผู้เด้อน้อยไปผู้เด้อเพื่อนน้องโรงพยาบาลเด้อ
โมมายัง
เพื่อนน้องโรงพยาบาลเด้อฝากไปเด้อน้องเพิ่นให้แบบให้บ่เศร้าหั่นนะ
บ่น้องโมมายังนี่
มารับข่อยแล้วไปผู้น้องเบิ่งน้องเพิ่นนี่
แม่นบ่น้องโม
โดย
แม่น
ไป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 ก่อนจะมันพอ
เดี๋ยวก็คุยกันให้รู้เรื่องกันกว่า
เอาน้องเพิ่นให้จังว่านี่โทรมาอยู่นี่
มาเป็นเป็นอะไรน้องโมเป็นยังน่ะ
น้องเพิ่นให้ให้บ่เศร้า
เราก็บ่รู้เห็นเพิ่นโทรมาบอกว่าให้ไป โทรมาให้มาเอาให้ไปเฮือนน้องน้ำหวาน
คือยังเป็นยังน่ะ
เอาไปเบิ่งน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่มีหยัง
โอ้โหคนตกใจ
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้อ่าแบ่งกันไปหั่นนะเนาะ
อ๋อเสียงของไปมอบให้เพื่อนบ่
โดยโดย
โอ้ยก็บอกด้วยนั่นน่ะกลัวเฮ้ย
พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เอาเงินไปมอบเพิ่นนำแหน่
ก็เลยรบกวนให้น้องโมมาฮับแน่
โดย
ตกใจได้ข่อยกระไร
ไปน้องโมพาซิ่ง
เจ้าก็คือบ่
เรียกใส่เกียร์เดียวนี่นะ
โอ้ โอ้
ถึงแล้วนี่เนาะ
เฮ้ยได้ ตาย
โอ้
พวกเขา พวกเขาเถอะ ได้สั่งเห็ดแท้ดิ
โอ้ ยเนาะ ไปน้องโม ไปเลยพี่น้องเด้อ
ไปไปไปเจอกันก็ค่อยได้เฮ้ย
เจ็บอีหลีเนาะ
ตาย <laughs> งงได้ค่อยก็ได้ โอ้ยนึกว่ามีเรื่องไปสั่งสะดอก ทาง อ่า น้องโมเพิ่นมาหับบ่บุญบ่บุญเพิ่นอยากไปถ่ายงานอยู่พุ่นว่าซั่นเนาะ โอ้ยตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ไป
ไปเลยมาดิเอ้ย
ไปไปก่อน
โดย
เอาข้าวต้มขนม
ท่านก็ไปถ่ายเจ้าญี่ปุ่นเด้อ
จ้าจ้าจ้าโอเค
เจ้าแล้วนี่เจ้าก็ไปแล้วป่ะ
ไปไป
ไปไป
สบายดีพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งหน้าเบิ่งใน
ไปได้บ้างคือไหม
เอ้ยงอนแล้วก่อน
โดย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 เจ้าเจ้า
โดยโดยโดย ไปก่อนไปก่อน เนาะ อ่าพาน้อง นุ่ม
ต้องนุ่มก็ได้นุ่มนุ่มแล้วมันจังคักเนาะ
อ่ะนุ่มแล้วทางห้องไง
นุ่มนิ่ม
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 อ่า
ไปไปเบิ่งที่ไปเบิ่งที่ที่บริไปเบิ่งหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผัดอ่าทีมงานเฮาโซเลกันอยู่เพราะว่าเสาไฟฟ้ามันอยู่ไหน อ่าถ้านอกออกมาเสาไฟฟ้าออกมาแล้วมันสิเป็นของรัฐ
พวกพิษเนี่ยมัน
อ่าถ้าเพิ่นแบบว่าต้องการเฮ็ดแนวอื่นแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดได้เบิดเลยหั้นน่ะความหมายว่าทางรัฐทางหลวงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยว่าพี่น้องเอ้ยไปไปสบายดีเด้อลุงเด้อเป็นจั่งใด
โอ้ยสบายดี
เรียบเรียบร้อยแล้วบ่
โดยก็เข้ามามื้อนี้ก็มีหมักส้มแหน่หมัก
<laughs>
<laughs> เอ้าหัว
มาฝากคนท้องบ่
มาผ่าก็ท้องมันแม่นแนวเดียวหมักส้มหมักอ่าหมักส้มหมักแอปเปิ้ลพี่น้องอ่ามีอ่าสามสี่อย่างพุ่นนะโดยแล้วก็ลุงถามความรู้สึกเราว่ามาอยู่แบบนี้มาอยู่กับลูกกับผัวสองคนเนี่ยความคิดมันเป็นจั่งใดคิดอยากเข้าไปหาแม่เราวะคิดอยากเข้าไปเล่นนำเพิ่นแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเข้าไปแล้วย้านเพิ่นบ่เว้านำเราวะ
อื ม อื
บ่มีคำถามสิเข้าไปถามเพิ่นนะว่าดี
ม เจ้าเจ้า
ลุงก็เลยแนะนำให้ไปเมื่อกี้นี่โอ้พี่น้องอ่าเชื่อว่าพี่น้องหลายคนแบบว่าเพิ่นเพิ่นต้องเห็นดีนำลุงน่ะแบบว่าคือแบบว่าน้องเราอยากเข้าไปหาแม่เลาแต่ว่าเรานั่นเข้าไปแล้วย้านถ้าแม่บ่เว้านำแล้วว่ะจักย้านเพิ่นบ่เว้าย้านถามเพิ่นน่ะย้านเพิ่นบ่เว้าแล้วว่ะจักสิถามแบบใดแล้วว่ะข้อยก็เลย
คนมันแบบว่ามันผิดใจกันแล้วมัน
แบบว่าแบบว่าบ่แม่นว่าบ่แม่นว่านี่ดอกเราเราเราบ่ได้ร้ายได้เครียดแต่ว่าคิดฮอดเพิ่นแล้วอะเราก็แบบว่ามื้อเราออกมาน่ะมื้อเก็บอ่าของใส่รถไถออกมาน่ะน้ำตาฟังยาวๆแล้วว่ะแต่ว่าบ่ได้ร้ายเครียดเพิ่นแต่ว่าแบบว่าอยากกลับเข้าไปแต่ว่าหั้นย้านแม่แม่แบบว่าแม่เว้าว่าเข้าออกไปแล้วบ่ต้องบ่ต้องมาเหยียบเด้อหั้นนะว่าดี
อื
แล้วสิเข้าไปหาแม่แล้วสิเว้าแบบใดแล้วว่ะนะ
ม ไปแล้วเพิ่นบ่เว้านำมันสิเอมบัดนี้
เข้าไปแล้วย้านเพิ่นบ่เว้านำย้านเอมแล้วว่ะข้อยก็เลยว่าข้อยมีวิธีอยู่ข้อยก็เลยบอกวิธีไปหั้นนะว่าเออเราต้องเข้าไปเว้าแบบนี้แบบนี้ว่ะคันบ่กล้าก็คันบ่กล้าก็มามาหาพ่อใหญ่เฮิมนี่ว่ะพ่อใหญ่เฮิมสิพาไปดอกว่ะบ่ถือว่าบ่ถือว่าไปขอขมาดอกนี่เพราะว่าเราบ่ได้ผิดเนาะเราบ่เราเราบ่ได้ผิดแหละมันบ่ต้องไปถือขอขมาแต่ว่าไปโอ้ไปลมกันเว้าง่ายว่าไปให้มันถูกมันต้องกันหั้นแหละว่าง่ายซะพี่น้องเอ้ยแบบว่าทางน้องเพิ่นก็เจตนาอยากไปเข้าไปหาแม่บางเทื่อมีแนวกินแซ่บๆพี่น้องเอามาฝากมาต้อนล่ะว่ะ
อื ม เจ้าเจ้า อยากไปให้แม่แบ่งไปให้แม่
อยากไปให้แม่แม่นแม่นหมักส้มหมักแซ่บางเทื่อกินก็บางเทื่อมันก็จะคาคาคอแน่ล่ะว่ะคาคอนี่เว้าง่ายว่ามัน
แม่นเข้าใจเข้าใจ
มันมันเต็มในบ่ลีแบบว่าแบบว่าที่เข้าไปเยี่ยมแม่อยากไปเว้านำแม่ก็อ่าคิดเห็นคำเว้าเพิ่นก็บ่ได้เครียดได้ร้ายมันลืมหมดแล้วอันเครียดนั่นล่ะว่ะแต่ว่ามัน
อืม
มันมันเข้าไปแล้วเราย้านความย้านความความคิดไปเองเรานะบ่ลีมันเป็นกำแพงชนิดหนึ่งกั้นเราไว้ที่แบบว่าบ่ให้เราเข้าไปหั้นนะ
โดยโดย
ว่าง่ายว่าความย้านเราว่าย้านเพิ่นบ่เว้านำย้านเพิ่นอ่าไล่หนีนู่นนี่นั่นเราคิดไปก่อนเลยนะที่จริงมื้อเพิ่นไล่ออกมาเพิ่นอาจสิอยากร้ายอีหลีแต่ว่าเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นต้องไตร่ตรองว่าลูก
เจ้า ก็มันก็วายแล้วเนาะ
มันวายแล้วหั้นนะแต่ลุงก็เลยว่าตัวนี้นี่มันมันมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่น้องคิดได้แบบนั้นนะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่ามันแนวใดก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคนมีบุญมีคุณอันอันใหญ่หลวงซะ
เจ้า อ๋อโตสุดๆแหละพระ
โดย
ในบ้านพระในเฮือนในซานเว้า
เฮาเฮาเฮ็ดหยังกับพ่อแม่นี่มันมันบาปเด้มันบาปมหาศาลเนาะ
หากินหา หากินแม่นเพราะฉะนั้นก็คือลุงก็เลยว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีลุงว่า
อืม แต่ว่า แม่นสักมื้อหนึ่งพี่น้องน่าสิเห็นอยู่ดอกทาง น้องเพิ่นไป เอ่อคือลุงเว้านี่แหละเนาะไปขอขมาไปหยังนั่นก่อนไปขอขมา
แม่น โดย ว่าง่ายว่าอย่างน้อยๆก็อ่าให้มันให้ความทุกข์ที่เฮาเฮาคิด คิดมื้อนี้น่ะตลอดตลอดมาน่ะให้มันให้มันให้มัน ว่าง่ายว่าให้มันยุบออกจากหัวจิตหัวใจเฮาหั้นนะว่าฉันไปได้คุยกันปุ๊บแล้วมันมันสิหายปุ๊บเลยบ่ดี
แม่น
มันสิลืมหมดเลยความทุกข์ที่เฮาแบบเฮาย้านนั้นย้านนี้ย้านเพิ่นนู่นนี่นั่นน่ะมันสิหายเบิดเลยเพราะว่า อ่าคืออ่าเว้าง่ายว่ามันได้ปลดปล่อยว่าง่ายมันได้ปลดปล่อยแล้วมันก็สิอ่าน้องเพิ่นก็ยังท้องยังไส้ลุงก็เป็นห่วงย้านว่าน้องเพิ่นนอนคิดนั่งคิดซี้นะ
เจ้า
อ่าเฮ็ดจั่งใดอยากเข้าไปหาท่าแม่เลาเลาออกจากใจเราได้คันแต่ว่าลุงหั้นบ่ล้อจั่งซี้นะ คันล้อน้ำตาพังยาวๆเมื่อกี้น่ะแต่ว่าหั้นเว้าง่ายว่าเราบ่อยาก
บ่ให้ให้หลายเนาะ
เราแบบว่าน้องเพิ่นท้องเพิ่นไส้แล้วแบบว่า
ใกล้สิฮอดมื้อคลอดแล้วเด้
แม่นเพราะฉะนั้นก็
อืม
อ่าไปให้กำลังใจกันพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย
ไปไปไปใส่แล้วจังว่ากันเด้อลุงเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยโดย ไปพี่น้องให้เข้าไป คือเก่าคือเดิมของฝากของต้อนมาให้น้องต้าก่อนอยู่คนเดียวผัวเราไปเลยกับบ่บุญเลย เนาะไปที่ ใหม่พุ่นแหละเราก็ได้เดี๋ยวบ่ลีสิ เอ่อเข้าไปโอ้ไปล้มน้ำลาวจักอ่าเล็กสักหน่อยก่อนแล้วก็สิ ออกไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางเข้ามาเพิ่นแหละไปเบิ่งน้ำเบิ่งในก่อนเพิ่นว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าบ่ลีให้เพิ่นเจาะน้ำอยู่นอกพุ่น อ่าบ่แม่นว่าให้เจาะดอกให้เพิ่นหาสร้าง จักสิได้บ่ทันได้แหละเนาะ อ่าโต โดย โดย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  อ่า ไปพี่น้องเนาะมาหา โธ่ อืมโดยสบายดีเด้อน้องเด้อ โดยอังโกอังโกยแล้วคือบ่นั่ง ในในแหน่อย่ามันเนาะ
เนาะ
มันร้อนติ
โดย
กระเด้งกระเด้งงับมันพอแห้งได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่เด้อของ
ใจได้บ่ลี
ฝากของต้นโดยข้าวปุ้นข้าวปาด พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาก็แบ่งหลายคู่หลายคน แบ่งทีมงานกินแหน่แบ่งผู้นั้นผู้นี้แหน่เนาะ อ่า อ่ากินนี่ก็ไปเยี่ยมทางอันน่ะ แม่น้องน้ำ หวาน จะเพิ่นไปออกเจ้าฮู้อยู่บ่
อู้
คุยกับน้องโมอยู่วานนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นคลอดลูกพี่น้องเอ้ย ไปแล้วโอ้ยไปแตกตอนใดวะนี่ อ่าพี่น้องเอ้ย น้องน้ำหวานฉันเป็นคนคั่วหม้อกำให้แม่นั่นก็ได้
แม่น
อ่าต่อ พี่น้องพี่น้องเดียวได้นั่นก็ได้เนาะ กับเจ้านี่ได้
แม่น
<laughs> พี่น้องเอาไปว่ามีแต่พี่น้องกันเบิดเลยโยงกันเบิดเลยอันนี้บัดที่บัดแดนอันนี้
แม่น
อ่าต่อ น้องน้ำหวานก็แม่นน้องโมก็แม่นเอื้อยแต๊บก็แม่นแม่น้องเบิ้นก็แม่น
แม่น แม่น
เอื้อยงอนก็แม่น อ่า พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแล้วก็ ที่นี่ก็บ่รีบไปหาทางเอื้อยงอนมาพี่น้องเอ้ยเจ้าเห็นแล้วบ่ที่ดินที่ เราว่าอยากแบ่งขาย
น้องยังบ่เห็น
ยังยังบ่เห็นเทื่อ
โดย
แต่ว่าผัวเจ้านี่เห็นอยู่
โดย
อืมคือบ่เห็นเพิ่นบอกกับทีมงานเราบอกบอกอยู่บ่
ก็เพิ่นบอกแต่โดนแต่หมดน้องอะบ่กล้าบอกบอกบอกหมดอ้ายแบบมันแพงโพดนะ
อืมโอเคโอเค
แล้วย้านเพิ่นว่าว่าติจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็เลยบ่กล้าบอก
โอเคเข้าใจเพราะว่าตอนนั้นบ่เตียงบอกว่าให้หาประมาณจัก สามสี่ หมื่นเนาะ
โดย
เจ้าไปถามอยู่หั้นน่ะเพิ่นเว้าเท่าใดตอนน่ะ ถามอยู่แน่
หม้องน้องมอบ่
หม้องน้อง อ่าหม้องลุงเจ้าหั้นน่ะ
ตะกี้น่ะเพิ่นว่าว่าเจ็ดหมื่นห้าแต่ว่าเพิ่นอยากได้แปดหมื่นหากแต่เพิ่นลดให้อยู่เจ็ดหมื่นห้า
อืมโอเคโอเค เราเราก็เว้าเราก็เว้าเจ็ดหมื่นห้าหั้นแหละไปถามว่านี่ก็ได้เราว่า
แม่น
<coughs> ถ้าว่าคนอื่นน่ะสิขายแปดหมื่นเราว่า
แม่น
แต่ว่า ถ้าว่าน้องนุ่งเห็นน้องนุ่งบ่มีแล้วก็ อ่า ลดให้จักจักเจ็ดหมื่นปลายก็ได้เราว่านะ
โดย
เราเว้าน่ะเราอยากได้รถไถบ่
แม่น
อ่า
เพิ่นบ่มีรถไถไถนาเด้
<laughs> อยากได้ที่สุดตอนนี้น่ะคือรถไถเราอะ
แม่น
อ่าสำคัญที่สุดเราว่าพี่น้องเอ้ยขายนาหั้นได้แล้วก็สิไปซื้อรถไถ
แม่น
<laughs> พี่น้องเอ้ยแต่ว่าประเด็นประเด็นมันบัดทางอ้ายคุยกับทีมงานแล้วบัดว่าเห็นมัน มันมันมีเสาไฟ แม่นบ่กั้นอยู่ระหว่างกลาง
แม่น แม่น
อ่าแล้วบัดนี้มันมันนอกเสาไฟออกมาพี่มันสิบ่แม่นของรัฐของหลวงเพิ่นบ่
นี่น้องก็บ่รู้
น้องบ่ค่อยรู้คือกันตัวนี้ติ
โดย
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็เจ้าขายแต่โดนแล้วนะแบบไผก็ติว่ามันตรงสายไผว่ะ
อืมนั่นแหละประเด็นบัดนี้
แม่นเพราะว่าไผก็ย้านว่าเพราะว่าค่าสายไฟนี่เพิ่นบ่ได้ไล่เอาเด้แบบเขาเว้าในบ้านนี่นะ
มันอ่าถ้าสมมุติว่า รัฐเพิ่นอยากมาเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นก็เฮ็ดได้แม่นบ่สามารถเฮ็ดได้หั้น
ได้ แม่น
มันก็ตายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันเลยครึ่งมาแล้วใดนั่นก็ได้ที่ดินเราจะขายอะ
แม่นเลย
บัดนี้เอ้ยเราก็ลืม
เลาจ้าวแต่โดนแล้ว
สองปีแล้วเราเว้าหั้น
แม่นแต่ไผก็ติว่ามันตรงสายไฟหั้นแหละ
เออโอเคโอเค มันเซิงสายไฟหั้นบัดนี้แล้วสิสิบ่ได้ขายอีกแล้ว <laughs> ซะบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าแนวใดจั่งปรึกษากันเบิ่งแต่เลาว่าเลามีใบตาดินคักแน่ อ่า มีใบตาดินคักแน่แต่บ่รู้ว่ามันฮอดไสใบตาดินเลาน่ะ
แม่น
เลาก็ว่าแปะทางพี่เลยเลาเว้าหั้นนะ อ่าพี่น้อง แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่หั้นน้องก็โอเคบ่ถ้าสมมุติได้อยู่หั้นก็ได้
ก็อยู่ไสก็โอเคน้อง
อืมขอแค่มี
แม่น
อืมอืมอืม
กว้างหรือหอมก็อยู่ได้
ขอแค่ว่ามันปลูกเรือนได้
เป็นของตัวเองโดย
ปลูกเถียงได้เนาะเป็นของตัวเองโอเค
โดย ตอนนั้นก็เพิ่นก็จ้าวหักแต่แบบบ่กล้าบอกนะมันแพงเกินหั้นนะ
เจ้าเจ้าเจ้าเข้าใจ อืม อืมอืม เพราะว่ามันดินเนี่ยมันน้องมันใกล้เคียงกับดินน้องโมเลยเดะพี่น้องกว้างแรง
อืม
อ่าแต่ว่าจังจังพอมันจังว่ามัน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 ขายยากมันเป็นแนวใดเนาะเออมันเป็นมันติดนำเสาไฟฟ้า
แม่นเพราะว่าไผก็ย้านเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ เพิ่นติดกับเสาไฟฟ้าเพิ่นหลายคนอยู่ว่าน่ะก็ว่าอยากได้หั้นว่าโอ้ยมันติดกับสายไฟฟ้าบัดว่า
อื
ว่าย้านย้านบ่เป็นของตัวเองหั้นนะแบบข้างนอกนี่
ม
คันสายไฟนี่
อืมๆๆๆๆ
แต่ถ้าว่าอยู่ในหั้นก็เออโอเค
ถ้าถัดจากเสาไฟฟ้าไปหั้นเนาะ
แม่น
ถัดจากเสาไฟฟ้าไปแหละ อ่าเลาก็สิบ่อยากขาย <laughs> ฟังเว้านี่ได้
แม่น
พี่น้องเอ้ย อืมเสาไฟฟ้ามันกินมาหลายดีไดหลายแรงเนาะ จนเป็นครึ่งเลยครึ่งไปอีกไปซั้งเบิ่งวานนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาว่าหลายอยู่ฝั่งไทยก็รัฐสามารถยึดได้เดะแบบนั้นเพิ่นว่าเออเออสามารถยึดเอาได้
แม่นได้
เออเพราะว่ามันมันเลยเสาไฟออกมา
เพราะว่าแถวบ้านนี่ก็เขาซื้อก็เขาบ่ได้ไล่เอาได้
อื
ที่ว่าสายไฟตกลงไปหั้นนะ
ม ถ้าสายไฟตกแล้วแม่นบ่แม่น
แม่น
เป็นของรัฐเลยปล่อยให้เป็นของรัฐแบบนั้น
โดยโดย
แต่แล้วคันเราสิเฮ็ดหยังกะว่าเฮ็ดชั่วคราวก่อนแล้วจั่งว่ากันเนาะ
โดย
ปลูกผักปลูกหญ้า ถ้าเพิ่นอยากมาเฮ็ดโครงการเฮ็ดทางเฮ็ดหยังบ่ก็ ก็จั่งว่ากันอันนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม
มันยากนี่แหละไผกติสายไฟนี่แหละ
บัดเรือนอ้ายผัดอั่นเสาไฟอยู่เทิงหัวเรือนเลยเดะอันนี้ก็ได้
โอ้
<laughs> พี่น้องเอ้ยเรือนบ่ลีเด้
โดย
อ่าหรือว่าเพิ่นสิไล่แบบใดอันนั้นก็ได้บ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นตัดผ่าทุ่งนามาดอก
โดย
เป็นดิน แนวใดบุอันนั้นก็ยังบ่แน่ใจคือกัน เอ่ออยู่เทิงหัวเรือนผ่าครึ่งเรือนไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมๆๆ ก็บ่เป็นหยังไปเบิ่งนำกันก่อนแนวใดก็ อ่าบ่าวเตียงเพิ่นมาแล้วแหละมื้ออื่นนี่น่าสิสิสิรู้ผลแล้วแหละแนวใดก็ได้เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าดินอยู่หั้นเพิ่นว่าเพิ่นลดให้อยู่เดะ
แม่น
เออ
ยินน้องโมเว้าอยู่
ตามเพิ่นว่า
เพิ่นลดให้แล้วว่ะ หกหมื่นคือว่าซั่นนี่แหละเนาะ
แม่น ซุมอ้ายก็นั่งอยู่หั้นแหละกี้นี่
แม่น
เออเพิ่นว่า เพิ่นจอดอยู่หั้นเอ่อลดให้อยู่เด้อเพิ่นว่าหกหมื่นบาทบัดนี้เพิ่นว่าลดให้ห้าพันว่าซั้น
แม่น
เอาเอาลุ้นลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมนำกันแนวใดก็ได้ เบิ่
แต่ถ้าว่า เอาตัวนี้ก็บ่ติบ่ทานน้อง
<coughs> เจ้าเจ้า
ตัวใดก็ได้
อ่าขอแค่เพิ่นชดเพิ่นช่วยก็เป็นบุญแล้วเนาะเว้าง่ายๆก็ได้
โดย
พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอกทีมงานซุมเราก็ อ่าอยากให้มันละเอียดหั้นน่ะช่วยไปแล้วเดี๋ยวมันสิบ่มีแนวตินำหลังหั้นน่ะความหมายว่า
โดย
ช่วยไปแล้วบัดอยู่ลำบากปานบ่ว่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยไปแล้วให้มันคักมันแน่เนาะ แต่ว่าเสาอืมก็โอเคอยู่ถ้าอยู่หั้นก็แต่สิสิหอมหน่อยหนึ่งแต่ก็มันก็สมมาพาควรเด้
แม่น
ถ้าสมมุติว่าทีมงานมีเงินอยู่เจ็ดหมื่นซื้ออยู่หั้นหกหมื่นมันก็สิเหลืออยู่หมื่นปลายก็สิไว้ช่วยเลาแนวอื่นอีก
แม่น
อ่าจักหน่อยเจ้าก็สิคลอดลูกคลอดเต้าอีกนี่จักหน่อยนี่ก็ได้
โดย
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยจุไผเฮ็ดหยังได้หยังสะกินคอนกุ้มๆนั่นน่ะ
ว่าสิต้มไข่
อ
ว่าสิหุงข้าวแล้วก็
ื ม
ต้มไข่ทอดไข่
อืมๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากินอิหยังก็เพิ่นเว้าคลอดคลอดง่ายอิหยังก็น้ำมะพร้าวบ่
น้ำมะพร้าวบ่แต่ว่าทางพี่หาไข่เคอน่ะเพิ่นบ่ให้กิน
ไข่
แม่น
ไข่ไก่นี้
แม่น
เอาช่างว่าแท้
หากแต่น้องก็กินแบบได้ยินแต่หมู่เว้าหั้นนะผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้กินเป็นไข้หั้นว่ะ
อื
ถ้าว่าเราได้ลูกแล้วไข่แตกแล้วเราจั่งได้ว่ะ
ม เอ้า
หากน้องก็กินน้องก็เออหมู่บอกอยู่กิน
<laughs>
แม่น้องเบิ้นบางทีก็ยันท้วงโอ้ยบอกก็บ่ฟังว่ะ
เออไข่ไก่นี้
อ่า แม่น
เอ๊ะตอนเมียบ่ลีท้องเพิ่นเดี๋ยวเด้อก็เห็นกินอยู่นะกินไข่ขาวมันบ่
บางคนว่ากินเท่าไข่ขาวว่ะ
อื
น้องกินหมดเลยแม่น้องเบิ้นคันเพิ่นเห็นเพิ่นฮ้ายแล้ว
ม <laughs> เอ
เออบอกบ่ฟัง
อ เจ้า
อ่า
มันก็ฟังผู้มีประสบการณ์หั้นแหล้วเนาะเราก็บ่บ่อยากให้เออบ่อยากให้นั่นเพิ่นได้เพิ่นมีประสบการณ์แล้วเพิ่นจึงบอกนะพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นเคยมีลูกมีเต้ามาก่อน
แม่น โดย เพิ่นว่าถ้าไข่แตกผู้ใดว่าจั่งสิได้ว่ะไข่ที่เรากินน่ะน้องยินเพิ่นเว้าดอก
อ่า ไข่ที่เรากิน
แม่น
ถ้ามันแตกพู้นเราจั่งสิได้ลูก
แม่น
มันสิไปแตกแนวใดแบบใดบัดนี้
น้องก็บ่รู้หลายคนก็บอกอยู่อย่ากินได้ไข่อย่ากินได้ไข่อืม
อื ม อาๆๆ <laughs> งงๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ในมะขามนี่เขาบ่ได้ให้กินเด้นี่
เจ้าก็กิน
บ่
อ๋อโอเค
แบบหมู่ว่าว่ากินแล้วถ้าเราเจ็บก่อนสิได้นะมันสิร้อนสิแหมเขาว่าอ่ากินน้ำมะขามนี่นะน้องก็บ่กินแต่แต่ไข่นี่ติหมู่ห้ามก็ลักกินเขาผู้เคยมีประสบการณ์มาก่อนหั้นแหละ
อืมแม่นๆๆๆคือกันกับแนวพิษกรรมนี่แหละ
แม่น
อันตรายเดะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเว้านี่ถ้ากินหยังพิษแบบว่าแข็งไปเลยก็มีได้
แม่น
ตายเลยได้
แม่น
อันตรายอยู่เนาะระวังแน่แหละอันตัวตัวท้องนี่ก็ได้เออเพิ่นเว้าว่าบ่ให้กินหยังก็อยู่บ่กินแล้วก่อนพี่น้องเนาะอาเช่นอิหยังก็พิษกรรมอิหยังข้าวก่ำบ่
ข้าวก่ำ
อืมข้าวก่ำนี่ก็ผิดเดะ
ผิด
ข้าวก่ำแล้วก็พิสัง หลายอย่างอยู่ถาม
หลายอย่าง
ถามผู้เพิ่นนั่นน่ะมีประสบการณ์ก่อนหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าอันอ้ายซื้อมาฝากนี่กินบ่ได้ใช่บ่จักอันนี้
แม่น กินได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไข่หมูหามที่สุดไข่
อา
มื้อน่ะก็แม่น้องเบิดออกมาก็บ้าว่าบอกใบพังว่ะ
อืม
อืม กินแล้วน้องต้มใส่หมี่เด้
<laughs> บ่ใส่คือบ่แซ่บบ่
แม่น แบบเห็นแล้วมันอยากนะ
<sighs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำในผู้ใดจะซื้อมาฝากอะนะ
บ่าวบุญ
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยโอเคแล้วเนาะอ่ามีแต่รอพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันสิได้ที่ดินแปลงใดถ้าได้นี่ย้ายไปเลยบ่นี่
โดย
มันสิ
ย้ายไปก็สิย้ายไปปลุกก่อน แต่ว่าสินอนอยู่พี้ เพื่อปลุกแล้วเด้
แม่นๆๆ
ถ้าย้ายไปหมดก็บ่มีหม้องอันไหนก็อันเก่า
คันเพิ่นบ่พาวก็ชะลออยู่นี่ก่อนก็ได้เนาะตั้งโตก่อนพี่น้องเอ้ยมันปึ๊บปั๊บมันก็
โดย แม่น
เจ้าบัดคลอดลูกคลอดเต้ามันยังสิวุ่นวายอีกหม้องอยู่หม้องเซาอีก
มีแต่สิให้เพิ่นหาม้างเถียงนี่ไปก่อน ไปปลุกแล้วแล้วจั่งขนเครื่องขนของไปนะ
ซุเจ้าสิอยู่ไสซะบัดนี้ม้าง
อยู่นี่แหละ
อยู่ลุ่มนี้
แม่น
ปานบ่ว่า
เออ เอาไปย่างค้าง <laughs> แน่นมันร้อนยาม
อื มอือๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็หม้อมาแล้วเดะเราก็ยังบ่ได้หึงยังอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็อ่าสิได้ลูกแล้วพี่น้องเพราะว่าม้างไปอยู่พู้นก็ปานบ่ว่าอีกแล้ว <coughs> แน่หมาเจ้าบ่
โดย
<laughs> มาจ่อยคักจ่อยแน่แท้เอ้อพี่น้องเอ้ยนะอ้าวโอเคซั้นเด้อซั้นน้องเด้อวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวสิไปเบิ่งอ่าเอื้อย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 งอนบ่
โดย โดย
เอื้อยงอนเจ้าเอิ้นเลาว่าป้าได้เนาะในนามป้าพี่น้องเพราะว่า
แม่น ป้า
บ่าวลีสิเจาะน้ำบาดาลให้เพิ่นอันนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้เจาะน้ำให้เลา
โดย
อ่าเท่าใดเจาะอยู่พี่น้องพอรู้บ่
น้องบ่รู้
เป็นแบบโยมเอาเดี๋ยวต้องไปถามน้องโมเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
น้องโมเพิ่นเพิ่นจักอยู่พี่น้องอ่ากินนี่ไปแจ้งแล้วแหล้วให้น้ำตาคุเยื่อยๆนั่นก็ได้ดีใจว่าซั่น <laughs> ว่าแต่เก่ากินน้ำนองเราอ่ะ
โดย
อ่าอ่าจุ๊บเจ้าก็เคยกินบ่ขอโทษน้ำคือน้ำนองน้ำหยังซี้ก็ได้
ก็บ่ มันบ่ได้เคยกินแม่น
มันบ่ไหวติเนาะ
มันขุ่นแรงเด้
งัวควายไปแมบนี่ก็ปานบ่ว่าติพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออๆๆ ไปไปโอเคเด้อซะเด้อน้องเด้อมีแต่ว่าให้พักผ่อนนำแหน่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเราก็ได้
โดยสบายดีเด้อ โดย
อ่าให้มีเหือมีแรงเมื่อยบ่เมื่อยอยู่บ่
บ่
ธรรมดาติ
ธรรมดาสองมื้อแหละหาวตลอด
เอ อ
มีแต่หาวบ่ได้อยากนอนหักหาว
<laughs> เออแม่นแนวมันแนวมันพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นว่าอ่าแต่บัดหน้าเจ้าบัดบ่ได้บ่ได้บ่ได้เศร้าบ่ได้มีฝ้ามีปกติบ่
ปกติ
ปกติ
โดย
จักว่าผู้หญิงบ่จัก
หลายคนก็ท้วงว่าผู้หญิง
อ่า
หักแต่เอ็กโกว่าผู้ชาย
เพิ่นว่าผู้ชาย
โดยแบบคนนำบ้านนี่นะไผก็ท้วงว่าโอ๊ยสิผู้หญิงแหละว่ะ
<laughs>
อ่า
เพราะว่าผู้ชายเพิ่นเว้านี่ถ้าเป็นผู้ชายนี่หน้าแต่งหน้าบ่ขึ้นแม่นบ่
แม่น
หน้าต้องมีสิวมีฝ้า ยกตัวอย่างเช่นเมียบ่าวบุญสารวัตรบ่าวบุญที่เพิ่นมา
โดย โดย
อ่าเลาแต่งหน้าบ่ขึ้นเลยช่วงเลาท้องน่ะเห็นอยู่ว่าลีก็ได้
โดย
ออกมาเพิ่นเป็นผู้ชายอีหลี
อืมแม่น้องน้ำหวานหักกับเพิ่นว่าผู้หญิงว่ะหักแต่เพิ่นก็แต่งหน้านี่ก็บ่คือแฮงมีแต่มึกบ่ได้ออกมาแม่นผู้ชาย
อ่า ผู้ชายอีหลี ห่าน <laughs> เออพี่น้องเอ้ยจั่นผู้หญิงหั้นแหละเจ้าก็เบิ่งแต่ว่าก็บ่แน่เนาะ
โดย โดย
รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยไปโอเคเด้อซะเด้อน้องเด้อเจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยจนค่ำอ่าตะเว็นสิตกดินแหละเดี๋ยวไปเบิ่งเอ่อทางครอบครัวน้องแม่น้องอันนั้นก่อนบ่ลีก็ได้ทางเอื้อยงอนเพิ่นเนาะเป็นจั่งใดเราหาที่เราหาชาเจาะน้ำได้แล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ลีมาแวะเวียนเข้ามาหาน้องต้าเพิ่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติมก็ <sighs> มื้ออื่นนี่แหละเพิ่นสิได้แล้วที่ดินบ่บ่เตียงเดินทางมาแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นก็จั่งมาคุยประสานงานอะไรก็จั่งว่ากันแนวใดก็ได้เนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแรงเจริญในศีลในธรรมเบิดซุผู้ซุคนรอลุ้นรอชมนำกันว่าน้องต้ากับผัวเลาสิได้ที่ดินอยู่ไสนะลูกเต้าออกมาสิเป็นแนวใดแบบใดก็จั่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อเจ้า